เอ๊ะ เบิ่งพี่น้องหน่อไม้นี่ หน่อไม้ฮ้ายหน่อไม้ขาบ ป๊าด สะออนให้ สองเมตรหน่อนี่ พู้น อันนี้ว่ามันสามเมตร มีซุกอ ปื๊ด หน่อเดียว แกงอิ่มหมดหมู่บ้าน ป๊าด เดียเอ้ยเดีย เห็นหน่อไม้แล้วบ่คิดพ้อเลยเด้อเดีย ป๊าด หน่อไม้นี่พี่น้อง อืม อืม มีซุกอ ถมไว้นี่ก็สิแม่นหมดเดะนี่นะ ปื๊ด พู้นแม่นหมดเอาโลด หน่อไม้หยังมาโพดมาโพแท้ อืม อืม สะออนหน่อไม้ให้ นะ กำลังสิขึ้นก็หลาย เป็นหน่อตาเต่าพู้นเต็มอยู่ นะ ป๊าด เบิ่งจนวิน เบิ่งหน่อไม้ อื้อ นี่ คันใหญ่ขึ้นมานี่ กินบ่หมด นะ โพดโพ โพดเด้อ น้อยๆกอหนึ่ง แต่ว่านับนี่ประมาณ ห้าสิบหน่อพู้นล่ะพี่น้อง